ต่อ นี่ต่อดื่มกับใครเนี่ย
ไม่รู้สิ ร้านอาหารหรูๆแบบเนี้ยเขาคงไม่เคยมาหรอกมั้ง อีกอย่างไวน์ราคาแพงๆแบบเนี้ยเขาคงไม่เคยดื่ม
แน่นอน บ้านนอกอย่างมันเนี่ยไม่มีปัญญากินอะไรแบบนี้หรอก
เอ้าพี่ขวัญมาแล้วทุกคน
ทุกคนมานานกันหรือยังจ๊ะ นั่งก่อน ต่อนั่งก่อนสิ
ครับ
นานๆจะรวมตัวมากินข้าวกับเพื่อนทั้งที ทำไมถึงแต่งตัวมาแบบนี้ล่ะ
อ๋อ ปกติผมอยู่บ้านนอก แต่งตัวแบบไหนมันก็เหมือนกันแหละครับ
เอาล่ะทุกคนไหนทุกคนก็มาคบกันหมดละ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ทุกคนเรียนจบไปเนี่ยทำงานอะไรกันบ้างไหนลองแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยสิ เออเริ่มจากหัวหน้าห้องกันเลย
ได้สิ เห็นร้านคาราโอเกะที่อยู่ข้างหน้านี้หรือเปล่าอะ เป็นร้านของฉันเองนะ ถ้าเรากินตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่นู่นเนาะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ไปทุกคนเลยนะ
ส่วนผมเนี่ยเปิดร้านวัสดุก่อสร้าง รับเหมาสร้างบ้าน เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้ามาหาผมได้นะครับ
ส่วนฉันเนี่ยเปิดร้านเสริมสวยตอนนี้มีหลายสาขาแล้วนะถ้าใครสนใจเนี่ยพาเพื่อนหรือแฟนไปใช้บริการกันได้เลยนะเดี๋ยวฉันเนี่ยลดราคาให้เต็มที่เลย
ส่วนผมเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งระหว่างประเทศ เพื่อนๆคนไหนอยากติดต่อธุรกิจกับผมก็สามารถติดต่อได้หลังไมค์เลยนะครับ
ฉันว่าฉันมีแผนอยู่พอดีเลยอะเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์เนาะ
ได้ครับ
ผมเหรอครับ ผมเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกครับ อยู่แต่บ้านนอก แต่ผมมีแผนว่าจะเปิดร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าแถวหมู่บ้านผมนะครับ
อย่างนายเนี่ยนะเปิดร้านในหมู่บ้าน จะไหวเหรอ <laughs>
อ๋อ ขวัญ เธอก็เล่าของเธอบ้างสิ
ฉันเปิดแค่ธุรกิจเล็กๆ ไม่มีอะไรน่าแนะนำหรอกจ้ะ
ขวัญจะถ่อมตัวไปหน่อยนะ ธุรกิจของเธอเนี่ยก็กำลังเติบโตในช่วงนี้นี่ ผลกำไรในแต่ละปีของบริษัทพวกเรารวมกันก็ น้อยกว่าเธอด้วยซ้ำไป
ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้ะ งั้นพวกเธอทานไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ทุกคนดื่มกันดีกว่า
ทุกคนครับ ชนแก้วหน่อยสิครับ แคท ผมขอชนแก้วหน่อยสิ
ต่อ นี่ต่อดื่มกับใครเนี่ย
ไม่รู้สิ ร้านอาหารหรูๆแบบเนี้ยเขาคงไม่เคยมาหรอกมั้ง อีกอย่างไวน์ราคาแพงๆแบบเนี้ยเขาคงไม่เคยดื่ม
แน่นอน บ้านนอกอย่างมันเนี่ยไม่มีปัญญากินอะไรแบบนี้หรอก
พวกเราอย่าสนใจเขาเลยไปดื่มต่อดีกว่า
ผมคิดว่าวันนี้ เป็นเพียงแค่การนัดรวมตัวกินข้าว กันกับเพื่อนสมัยเรียนแค่นั้น แต่ที่ไหนได้ พวกคุณกลับมาดูถูกผมได้ขนาดนี้ ผมอยู่ที่นี่ไป คงไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้ว งั้นพวกคุณทานให้อร่อยเถอะครับ ผมขอตัว
ต่อ นี่นายจะไปไหนล่ะ
พวกคุณทานให้อร่อยนะครับ ผมขอตัวก่อน
นี่ต่อ เธอจะเดินออกไปดื้อๆแบบนี้เลยเหรอ แล้วอย่างเงี้ยเราก็เสียบรรยากาศหมดนะสิ
ทุกคน ที่เรามาทานข้าวกันที่นี่วันนี้เนี่ย ฉันคิดว่าเราแค่มานั่งคุยกัน ไม่ใช่มาพูดโอ้อวดแข่งกันว่าใครได้ดีกว่า ทุกคนจำไม่ได้หรอ เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย เรารวมเงินกันซื้อข้าวกินข้างทาง เราไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย แต่เราก็มีความสุขกันดีไม่ใช่หรอ
พวกเรา ผมว่า เรามารวมตังกันซื้อข้าวกันเถอะ
อืม ฉันมียี่สิบบาท
ฉันมียี่สิบพอดีอ่ะ
ฉันก็มียี่สิบเหมือนกันเพื่อน
ฉันมีสิบบาท
ไม่เป็นไรก็กินเท่าๆกันนั่นแหละ พ่อค้าคะเอาข้าวร้อยยี่สิบค่ะ
ครับครับ ข้าวเหนียวร้อนๆหมูทอดหอมๆมาแล้วครับ
โอ้
ครับ ทุกคน กินกันเถอะ <laughs> มาเร็ว
มาแล้ว แต่พอตอนนี้ ทุกคนมีหน้าที่การงานที่ดี ก็ลืมตัว แถมยังดูถูกเพื่อนอีก พวกคุณทำให้ฉันรู้สึกละอายใจมากเลย นี่นาย นั่งกินก๋วยเตี๋ยวคนเดียวเลยนะ
นี่ เธอมาได้ไงเนี่ย
ทำไมฉันจะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางด้วยไม่ได้หรือไงฮะ อีกอย่างเนี่ยร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าที่นายจะเปิด ฉันขอร่วมหุ้นด้วยนะ
ฉันด้วยนะเพื่อน
ฉันด้วยนะ
ฉันด้วยนะ ฉันด้วยนะ
นี่ พวกเธอมากันหมดเลยเลยเนี่ย
เปิดหลายสาขาเลยนะ
ใช่เพื่อน
เจ๊คะ เอาแบบนี้อีกถ้วยหนึ่งนะคะ
ฉันด้วยค่ะ
ผมด้วยนะครับ
ผมด้วยครับ
ฉันด้วยค่ะ
ฉันด้วยค่ะ